เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ ลืมเอาแล้วใครขับมา 7K มีคนห้าวอ่ะเหิน เหินเฉย มีคนไม่ถนอมรถ1 EA ขับแบบถนอมถนอมหน่อยแล้วกันเอาไม่จะเหินแบบเขาแหละแต่ว่าลืมไปเลยว่าแบบ ถ้าเหินไปยังไงก็พังแน่ๆอ่ะ โอ้รถ
หัวผม
โดนเหรอเมื่อกี้คุณอยู่นู่นเลยพี่
อะไรกัน โอ้ใส่ปีกด้วย
ผมว่าคุณใน
ถ้าไม่นึกถึงไมคราฟเลยเนี่ย <laughs> ไมคราฟเวอร์ชันใหม่ๆอ่ะใส่ปีกได้
คุณเน็กมีเงินเท่าไหร่นะ
58,000อะ
อืมอืมก็คงเป็นโซเซแหละผมว่า
ผมว่าตัวเองที่หนึ่ง
อืม
ผมว่าหมอน่าจะที่สองนะคุณหมอน่าจะที่สอง
ผมว่าแถวที่สามยังมีคนรวยผมอีก
หรือว่าคุณโคเตเขาแค่ที่สองวะเออวะ
แต่ว่า อย่างน้อยผมก็ ติดหนึ่งในสามวะ
ไปโปรเฟสก่อนนะครับบาย
น่า คนเลย เดี๋ยวครับ
เอ้ยคุณเสร็จแล้วเหรอโอ้โห
ใช่
ผมยัง
เร็วยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
200อยู่เลย ผมยังเริ่ม 200อยู่เลย
อ่า
ไวไวจัด ของมันไว เดี๋ยว อันนี้จุได้อีกเหรอแต่ว่ามันน่าจะเต็มแม็กแล้วนะ น่าจะเป็นรถที่แบบว่าอะไรอ่ะเก็บของได้ อุ้ยมีการบอกพิกัดตำแหน่งด้วย
คุณเน็กมีเขาเหรอมีแก๊งยังครับเนี่ย
ยังไม่มีอ่ะ
อันนี้คือฟาร์มแบบเดี่ยวใช่ไหมครับไอ้ที่เจ้านั่นนะ
ใช่ครับฟาร์มเดียวอะฟาร์มเดียวไปก่อนฮะ
เอ้ยฟาร์มแก๊งนี่สบายฟาร์มแก๊งนี่ไม่มี <laughs> ไม่มีคนแย่งเลยอะ อุ้ย ตกใจหมด ว่าเออผบ เนี่ยคุณที่อยู่กับผมนะ อยู่ตรงที่โพ ครับ ฮะ คุณเน็ตเขายังไม่มีผมเพิ่งถามไปเมื่อกี้ เขาฟาร์มเดียว ให้ถามเขาเหรอ
อ่ะ
โอเคโอเคที่โพที่โพ
อ๋อนี่ชวนอยู่ด้วยฮะ
โอเคครับ
<laughs>
เขาโทรมาถามบอกว่าเออ มีอันเมื่อกี้คุณได้ยินเขาไหมน่ะหรือมันไม่ได้ยินนี่ครับผม
น่าน่าจะไดีนแป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่ชัดนะ
ก็เขาถามว่าแบบเออคุณเน็กมีแก๊งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออเดี๋ยวเขาไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับคุณนะ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะชวนเข้า
ประเทศนี้นี่หน่วยงานคือมีแก๊งได้เหรอ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่หมอห้ามมีแก๊งนะแต่ตำรวจนี่ผมไม่เขาถามเขาอาจจะไม่ใช่เขาแก๊ง
เห็นเขาบอกว่าตำรวจมีแก๊งได้แต่ว่าไม่ใช่เวลาออกเวรนะฮะน่าจะประมาณนั้นไม่รู้ใช่เปล่านะ
เป็นไง
แต่เมื่อวันก่อนเห็นบอกอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดว่ามีแก๊งไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อแล้วก็ใช้สูตรยังไงอะรวมถึงโลโก้ด้วยดิ คือปกติก็เคยแต่ไปอยู่แก๊งคนอื่นเขา พอมาตั้งเองก็คือแบบไม่รู้ชื่อว่าจะตั้งไงดี ไปดูเลเบลกัน ตั้งประมาณไปแล้วว่า ต้องไปเลเบลให้ได้ <laughs> แต่ก็ลืมทุกรอบเลยเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย เปิดจากนี่เลยเหรอ โอ้ข้างในคือสีวิไลมาก โอ้ตู้เซฟ นี่ไง มีที่ craft ของแล้วมีตู้เซฟด้วย พวก craft อาวุธ บัตรต่างๆอ๋อบัตรแก๊ง อุปกรณ์ทำงานดำโอเค อะไรเนี่ยอุปกรณ์ทำงานดำ ทำได้ทั้งสองรอบน่าจะได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณ1,500เนาะแถวนี้มีคู่ตู้กดตังค์ไหมเนี่ย ไม่ใช่ลำบากให้ไปกดที่เมืองอะ น่าจะไม่มีอะไม่มีตู้กดตังค์ อันนี้น่าจะเป็นตู้เซฟเนาะ เปิดนานเกิน คุณได้มีตู้เซฟ ต้องทำอะไรก่อนนะ กุญแจเหรอ อ๋อกุญแจตู้เซฟต้องใช้กุญแจตู้เซฟก่อน อาวุธยังไม่มีอะอาวุธยังไม่เข้า เดี๋ยวเราเอาบัตรแก๊งก่อนดีกว่าเหลือเอา จกปูนค่อยว่ากันว่าจกปูนคือ ต้องรอคันใหม่อะรอรถคันใหม่ รอซื้อคันใหม่
3 days later.
มาดูกันมันจะได้เปล่า ไม่ได้แดกกูล็อกน่าจะขึ้นมาเสียงนี้อะดูทรงละ เดินทางไกลขนาดนี้ไม่น่าคุ้มหรอก เราต้องไม่คาดหวังครับถ้าคาดหวังมันจะเจ็บ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกเหรอ ไม่ได้แดกเหรอ <laughs> ไม่ได้แดกเหรอ
แม่มันช่างหอมฉุย
เอ้ ย ได้แล้ว ได้บัตรแกงแล้ว ได้บัตรแกงแล้วเหลืออีกสี่ใบอีกสี่ใบอีกสี่ใบก็ลงสูตรได้แล้ว อีกสี่ใบอีกสี่ใบอีกสี่ใบ เฮ้อเฮ้อนะฮะ
1 hour later.
หมอหมอหมอ
เดี๋ยวนี้เป็นตัวแบบใส่ตึงครับ
ไม่
ของ
ได้ไหม
ไปฝั่งนู้นเลยผมไม่ดี
เฮ้ยต้องไปด้วยนะ
ได้นะ
มันตั้งเกงไหมนี่มันต้องห้าคนอ่ะต้องห้าคน
อยู่เขาดิเขามีเป็น 20เอ้ย
อ่ะหัก
ไอ
เฮ้ย
เลขาไอเลขา
ได้ A4 มีคนได้กระดาษ A4
ไอเลขาเอาอย่างนี้ผมเปิดได้ผมก็โดนยึด
กระดาษ A4
ต้องมี5ใบถึงจะลงสูตรได้อะ
ห้าคนหรือเปล่า
ใช่
ตำรวจลงได้
ห้าคนห้าใบลงสูตรแก๊งได้
หมอผมได้อีกแล้วหมอ
โอ้ทำไมเลขา นั่นจังอ่ะเอ้ยทำไมคุณวินเดอร์นี่แบบ ดวงดี
คนโฟกคนโฟกคนโฟก
อ่ะครั้งแรกได้นะอ่ะครั้งแรกได้บาบัสบาบัสเสร็จเลยอ่ะ
เมื่อก่อนเหมือนกัน A4 รับไม่ได้
บาบัสเสร็จบีเอ็มบีเอ็มเสร็จแล้วมังกรคือแบบ หืม
มันไม่เหมือนมาก่อนอ่ะมันเหมือนกระดาษ A4 อะพับเป็นกระดาษ A4
เล่นอย่างเล่นคือเขาดวงดีมากนะอ่ะเข้าเมืองครั้งแรกอ่ะได้บาบัสอ่ะเล่นแอร์ดรอปเสร็จอ่ะได้อะไรได้บีเอ็ม เนี่ยอันนี้เล่นอะไรเสร็จเล่นเจ็ตสกีเสร็จได้มังกร คือดวงมันจะขนาดนั้น
บาบัสบาบัสผมไม่มี
อ้าวเหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างน้อยก็ได้เพชรวะ
โอ้ได้กาชากิจกรรมบ่อยเกินโอ้โห
ทามากิ เออ
เมื่อวานนี้เห็นได้
เป็นไงวะ
เฮ้ยนายได้มาก่อนเหรอ
รวยไปละรวยไปเลยรวยไปละ
อ่า
คุณมิน
เย้จะหลอกเกิน
เฮ้ยหมอ
อะ
สงสัยว่าต้องงัดปูนมาขายแล้วปูนในคลังมาขายแล้ว40 อัน
เออ เออ เอ้ยผมมีผมมีไอ้นี่เอ้าแล้วม้
กำลังครับ
เอ้ยต้องมีตำรวจกี่คนถึงจกปูนได้อะ
า
สองหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีที่จกด้วย
สอง ใช่ต้องมี
ไปดิ จกแม่งเลย
พอ
เอาที่คุณไม่มี <laughs> คุณไม่มีนู่น
ที่ชุดทำยากเลยตียาก
โอ้ย
เออ
หมอ
ฮะ
ยืนรออีต้องได้จบปูนไหมยืนนั่งรอเลยมาไม่มา
เออ
รอรวบ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอต่อยกันแล้ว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  นู่นต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วไม่แกจะต่อยกัน
อะไรอะ ไป รวมวงเลย
โอ้ยไม่เอา มึงเดี๋ยวรอรวบ หมู่
เออ
เฮ้ยมังกร
หมอ อุ้ย
เออกระดาษสีได้หนึ่งกระดาษสีออกหนึ่ง
แต่ผมไม่ชอบมังกรถ้าเป็นมังกรสีฟ้าเออผมชอบแต่อันนี้เป็นสีขาวนะ
เออ อยากได้มังกรดำอ่ะ
อยากได้
แต่มัน
น่าจะมีแบบปรับแต่งย้อมสีได้
อะไรที่มันเป็นสีฟ้า
ไอ้มองครั้งแรกยังใครๆก็เห็นมันบอกไอ้กระดาษสีเยี่ยมองไกลๆอ่ะไอ้เยี่ยเหมือน มองด้านเดียวอ่ะไม่เหมือนที่หมาย ทำไม่ได้
มีอะไรที่เป็นสีฟ้าอีกไหม
หมอ
ฮะ
เราตั้งแก๊ง5 คนไหมเดี๋ยวชวนพี่เดี๋ยวชวนเลงอ่ะคุณเลงกับ
อ่าเออคุณเลย
คุณหวนกับหัวหน้าโมกับหน้าช่างไง5
ไอ้แก๊ง
คน
เอ้ยแก๊งนี่ไงเฟิร์สเจนอะ
เออเฟิร์สเจนเลยใช่สวยสวย เออ
แก๊งเฟิร์สเจน
นี่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องขอละ ของงัดอาวุธมาใช้ละลูกโม่คุณได้ใช้แล้วข้างหลังหน้า
เออ แล้วหมอเขาเป็นได้ป่ะหมอเขาเป็นได้
ออกเวรก็น่าจะได้นะ
อ๋อ เอาวะรวมแก๊งหน่วยงานวะ
เฟิร์สเจนได้เลยสุดเฟิร์สเจน
เออ ผมไม่เอาแล้วไอ้ที่หนึ่งอะเพราะผมรู้ยังไงมันไม่ได้ขี้เกียจ
เออ
ผม
ไม่แล้วนู่นอ่ะมาด้วยเอ้ยหมอคนนู้นมาด้วยกันนี่หมอก็จะมีโอกาสใช่เหรอ
อะไรอะ
คนนู้นขอลงแก๊งเนี่ยเขาน่าจะลงแก๊งกัน
ไม่รู้ว่าหมอขี้เกียจฟาร์มเงินแล้วหมออยากหาอะไรใหม่ๆอะ
หมอไปคนนี้ไปคนกัญชาผมไหมไป
ตอนนี้ผมมีอยู่310,000อะแต่ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว
รอรถออก
ผมแจกคนละ50,000เนอะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ไอ้หมอไปกับผมปะ
ไปไหน เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไม่ได้ขัง เดินเข้าไปดู
มันจับเป็นตัวประกันแล้วมันต้องมีอาวุธ
คุณเน็กยินดีด้วยนะได้มังกรคุณเน็ก
ครับ
ผม
ได้แบบงงๆอยากได้รถมากกว่า
ผมอยากว่าพอผมมองไปไกลใช่ปะ ขนาดนี้4,000มองมันเหมือนอะเหมือนมากเลย
อยากได้รถมากกว่า
เดี๋ยวต้องไปชวนช่างมาสองคน
อยากได้รถแล้วผมไม่มีรถเลย
โอ้โหดาติสำคัญ
เอ้ยบัสมันหมดรุ่นแล้วบัสเตีย ผมอยากได้รถผมไม่ได้อยากได้มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ้าวแล้วผมมา200 โล
เอ้ยใจเย็น
อยากได้มอเตอร์ไซค์
ผมไม่มีทำแล้วอ่ะ
รอ
ไม่ถ้าให้แบบให้ยืมอ่ะเออได้แบบ ปกติหมอไม่ใช้อยู่แล้ว แล้วหมอคนอื่นเขาอยู่ไหนผมอยากเห็น
เดี๋ยวนู่นอยู่นู่นเดี๋ยวผมให้ไปเป็นชุดยืนไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวจะมีถ่ายรูป
อ่า
จะมีถ่ายรูป
โอเคฮะ
อันนี้ผมอุ้มนายกเรียกค่าไถ่ได้ไหมครับ
เดี๋ยวใจเย็นวัยรุ่น
เฮ้ยคุณเน็กไงหมอเน็กไงคุณเน็กไง
เออผมอุ้มคุณเน็กเรียกค่าไถ่นายกเดี๋ยว
มาทุกคน
คุณเมื่อวานตั้งผมทำไมครับ
แอคท่าได้เลยนะแอคท่าได้เลยนะ
แอคตัวไหนครับ แล้วเบสไปไหนอ่ะ
แอคท่าได้เลยทุกคน
เดี๋ยวผมไป
มันคุยเรื่องแกงไหมนะ
ผมแป๊บนึงผมบักอ่ะผมต้องอุ้มแป๊บนึงเอ้ยผมบักจริงคุณเน็ก
อย่าเชื่อหมอเล็กอุ้มหายนะ
คุณเน็กผมเฮ้ยผมบัก
ชุดได้เลยนะหมอคนเป็นหมอไปใส่ชุดได้เลย
บักแล้วอุ้มได้ไง
คน
ได้ไปส่งที่ไหนมา
เฮ้ย
หมอไม่สี่แล้ว
เฮ้ยคุณหมอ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 พอถ่ายชุดพอชุดแล้วถ่ายรูปผมหน่อย
ไปฝั่ง
ถ่ายรูปผมหน่อย
ว่านะ
มีรถครับผม
ไม่หมออยู่ไหนวะ
คุยข้างบนคุยข้างบนคุยบน
มานี่มาตรงนี้ว่าไงนะ
อ้าวเสียงหลุด
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะถ่ายเดี๋ยวผมจะวาดเฉพาะหมอด้วย
ไม่เอาเหมือนโจนะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงแน่นอน
โอ้โหเหมือนแน่นอน
เดี๋ยวผมไปรายงานตัวก่อน
เบื่อคนรวยอ่ะมีแต่อะไรบาบงบาบัสบีเอ็มเนี่ย
ตัวเองก็ได้ไม่ต้องพูดหรอก
รถทางเรียกช่างนะครับรถทางเรียกช่างนะครับช่าง standby 25 ชั่วโมงครับ
ถ้าหัวใจพังต้องได้ใครครับเนี่ย โอเคครับผมมากครับ
เอาโดนหัวใจ
เยี่ยมพิมพ์ เอาผมบอก เอ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อวานเหรอ
ชิบหายแล้ว
ไปกินข้าวที่ไหนมา
ไอ้เหี้ยดาไอ้บาติอยู่เผา ชิบหายแล้ว
เอ้า บาติ
หมอฝากไปด้วย
โอเคเอ้ยคุณเน็ก
ครับ
คุณเน็กขายมังกรผมไหม500
บีเอ็มดิได้ตั้งแต่บีเอ็มชัวร์แล้วมั้ง
ขาย500
รถหายอะลุง
อ่ะผมไม่ใช่ลุงผมเป็นน้าผมเป็นน้า
นะ
รถผมเบิกรถมาแล้วทำไมรถในรายชื่อมันไม่มีชื่อรถ
อ๋อ
ครับผบครับ
ครับ
คือจะผมมารายงานตัวผบครับนายกแต่งตั้งให้ผม
ได้
เอาทุกคนคือมีธุระกันหมดเลยเอาแล้ว กู ฟาร์มเงินต่อแล้วกันนะดูทรงละ เดี๋ยวต้องพักเรื่องบัตรแก๊งก่อนนะไม่งั้นเงินหมดตูดแน่นะบอกเลย